สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำเรื่องการใช้งานตัว Overview แล้วก็ Activity ที่อยู่ตรงกลางในหน้ารายละเอียดของ Contact แต่ละท่านนะครับว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็มีการ Customize ปรับค่ายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เบื้องต้นก็เข้าไปที่ HubSpot นะครับ เลือกไปที่ HubSpot Login เข้ามาใช้งานได้ทุกท่านแล้วเนาะ เข้าไปที่หน้า Contact นะครับ Contact แล้วก็เลือกไปที่รายละเอียดของ Contact แต่ละคนนะครับ คลิกเข้าไปที่ชื่อของ Contact นั้นๆนะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่หน้ารายละเอียดของแต่ละท่านนะครับ สังเกตว่าตรงกลางนะครับ มันจะมี Overview แล้วก็ Activity นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็จะเป็น About this contact อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ Contact นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นเรื่องการ Associate ก็คือการเชื่อมข้อมูลกัน ระหว่าง Contact นี้กับ Company Contact นี้กับ Deals นะครับ ตรงกลางนี้มันจะมีสองแท็บเนาะ ให้ดูแท็บแรกก่อนนะครับ แท็บแรกก็จะเป็นตัว Overview ตรงนี้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย Overview ก็คือจะบอกว่ารายละเอียดของของ Contact นี้นะครับ ที่ไป Associate กับ Company กับ Deal เนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างที่ที่เราสามารถ Custom เลือกขึ้นมาได้ว่าอยากจะให้ Associate แล้วมันโชว์ข้อมูลตรงนี้ขึ้นมามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี Data ก็คือไม่ได้ไม่ได้เชื่อมข้อมูลกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าเวลาเราเชื่อมข้อมูลกันปุ๊บหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนที่สอง Activity ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวดูว่า เอ่อดูว่าเขามี activity อะไรกับเราในระบบบ้างนะครับ มันจะมี filter activity ตรงนี้นะครับนั่นก็จะเป็นระบบมาว่าเขามาจาก conversation มีอะไรบ้างจาก form submission อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ เลือกเอาเฉพาะสิ่งที่เราสนใจนะครับ เช่นอยากจะดูว่าเขามาจาก inbox ไหมก็เลือกไปที่ conversation เคยมีอีเมลส่งกลับไปกลับมากับเราไหม เคยมีการตอบอีเมลไหมครับ กดไปที่อีเมลนะครับ ที่ใช้บ่อยๆก็จะมีเรื่อง form submission ถ้าเกิดว่า contact ท่านนี้เคยกรอก form submission มา มันก็จะโชว์ขึ้นมาครับนี่ก็เลือกได้ page view ถ้าเกิดว่าเราติด HubSpot tracking code ไปในเว็บไซต์เราแล้วก็จะโชว์ page view ว่าเข้าไปที่เพจไหนนะครับโชว์ขึ้นมารวมกระทั่งถ้าเกิดเรา connect กับตัว Little Help หรือตัว Line Line ซี อาร์ เอ็ม เนาะเรา connect เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถดูได้ว่าเราเคยจะเก็บ log แชทตรงกลางเนี่ยครับว่าเราเคยแชทอะไรกับเขาเขาแชทอะไรกับเรามานะครับ ก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ได้ว่าเราอยากจะให้โชว์อะไรนะครับ select ออกทั้งหมดเลยก็ได้ นี่ที่สำคัญ อันที่หนึ่งนี่คือ activity นะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะมาดูตัว overview นี้ก่อนนะครับ สังเกตว่าตรง overview เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ associate กับ company นะครับ associate company แล้วดูว่ามันจะโชว์อะไรบ้างตรงนี้นะครับ สมมติ associate company ผมว่าสร้าง company มา มี Ourgreenfish นะสมมติว่า connect กับตัว Ourgreenfish com อ่าอันนี้ก็คือสร้างบริษัท Ourgreenfish นะครับ อันนี้เราสามารถสร้าง company ได้นะให้ให้ associate โอเค กด create ปึ้ง อ่า นี่คือสังเกตมุมซ้ายบนนะ เราอยู่ในทางของ company สมมติเราอยู่เข้าไปที่ contact อันนี้เราพูดถึงตัว contact ก่อน อ่า ตรงนี้ไหมครับ ข้อมูลบริษัทมันก็จะโชว์ขึ้นมาและตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถ add ตรงนี้เพิ่มได้นะครับ กด add ตรงนี้นะครับ ตรง company ในส่วนของ overview นะครับ เน้นอีกทีนะ เข้าไปที่ overview แล้วก็เลือกตรง company ถ้าเราอยากจะเพิ่มข้อมูลในฝั่งของ company กด add ตรงนี้ปึ้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่เพิ่มได้จะเพิ่มกับสมมติว่าเขามีอยู่หลายหลายบริษัทแล้วก็ใส่เพิ่มก็จะขึ้นเป็นแท็บที่สองนะครับผม ทีนี้สมมติว่าผมอยากจะสร้างดีลนะครับ สร้างดีลลงไปในเอ่อไอ้ไอ้ associate กับ contact ท่านนี้นะครับ จะได้ดูว่ามันโชว์ขึ้นมาเป็นยังไงนะครับกด create deals อันนี้สร้างเป็น test ตัว test ก่อนนะครับเดี๋ยวตัวอย่างตั้งตั้งชื่อ deal name อยู่ใน pipeline นี้อยู่ใน stage แรกนะสมมติมี amount สมมติใส่เข้าไป หนึ่งหมื่น บาท ผมใส่แค่นี้นะ <coughs> นะครับ แล้วก็ตรงนี้กด create เลย อันนี้แบบคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาที่เราสร้างดีลนะ สังเกตตอนนี้เราอยู่ในฐานของดีลแล้วนะฮะ แล้วก็สมมติเรากดไปที่ contact ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ กดไปที่ contact มันก็จะเข้าไปอยู่ในหน้า contact อ่ะใน deal นี้ก็จะโชว์ขึ้นมา deal name amount close date deal state ซึ่งตรงนี้เราสามารถ customize ได้นะครับ รวมถึง ticket ไหนๆทำแล้วก็ทำให้ครบเลยเนาะ ตรง ticket ตรงนี้ก็คือ รับเรื่องร้องเรียนหรืออะไรเราเป็น process เกี่ยวกับเรื่องการ service สมมุติผมสร้าง ticket ขึ้นมา กด add ตรงนี้ปึ้ง แล้วก็สร้าง ticket name เช่น โอ จี เอส อันนี้แล้วแต่เราตั้งชื่อ อันนี้ตั้งชื่อของมันนะ โอ จี เอส test อยู่ใน pipeline support อยู่ใน state status new นะครับสมมติแค่นี้ new ก็กด create ปึ้ง เราสร้างเสร็จก็จะอยู่ใน ticket นะฮะ แล้วเราคลิกไปที่ contact เราจะได้ดูว่าหน้า contact ที่เราอยากจะ customize มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค ตรงนี้เห็นไหม company ขึ้นแล้ว deals ขึ้นแล้ว แล้วก็ ticket ขึ้นแล้ว อันนี้คือ overview นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะ custom ตรงนี้ว่าเราอยากจะให้มี field อะไรที่ใส่ใน company บ้าง ใส่ใน deal บ้าง ใส่ใน ticket บ้างเนี่ย จะใส่อะไรเข้ามาในนี้บ้างเนี่ย วิธีการทำทำยังไง อันนี้ให้เป็น super admin เป็นคนทำนะครับ อันนี้ให้ user ทำคนเดียว แล้วก็จะมีผลกระทบกับกับทั้งหมดเลยนะครับ เบื้องต้นก็คือเข้าไปที่ setting ฟันเฟืองด้านขวาบนนะครับ แล้วก็เลือกเข้าไปที่ data management แล้วก็เลือกไปที่ contact นะครับ เลือกไปที่ contact เสร็จปุ๊บ มันก็จะมี record customization คือตรงนี้ ถ้าจะมีการแก้ไขพวก record ต่างๆ เนี่ย เราจะเลือกไปที่ record customization โอเค สังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับ Customize Tab Customize Sidebar Manage Card นะเราจะมาดูตรงนี้คือเรื่องแท็บก่อน มันคือ Customize Tab คือตรงนี้นะครับ Customize Overview Tab คลิก โอเค กดอ่าสังเกตตรงนี้นะครับ Edit Default View ตรงนี้ถูกล็อกไว้ แสดงว่าเราไม่สามารถใช้งานได้ ดังนั้นต้องเป็นแพ็กเกจ Professional ขึ้นไปถึงสามารถ Edit View ต่างๆ ได้ แต่ว่าตอนนี้ที่มันโชว์ขึ้นมาครับ ก็จะเป็น Default View ของ HubSpot นะครับ Default View ของ HubSpot มีอะไรบ้าง ตัว Overview ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยครับ Company ก็จะมี Company Name Domain Name Phone Number นะครับ Deals ก็เหมือนกันก็จะเป็น Deal Amount Create Date Deal State นะครับ Ticket ก็จะเป็น Ticket Name Ticket Owner แล้วก็ Ticket Status นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถ customize ได้เพราะว่ามันถูกล็อกอยู่ เนื่องจากข้อจำกัดทางด้านฟังก์ชัน ฟังก์ชันการใช้งานตามแพ็กเกจนะครับแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ดูได้คร่าวๆว่า overview ของ contact คนนี้ที่เขา associate กับ company กับ deal กับ ticket เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สมมุติถ้าจะใส่ ticket เพิ่มเติม สมมติผม add ตรงนี้เนาะจะเดินตรงนี้ก็ได้นะ สมมติผม add ตรงนี้เป็น โอ จี เอฟ test สอง อ่าเหมือนเดิมเลย สมมุติเราก็สร้าง สมมุติเราสร้าง ticket ก็คือรับเรื่องร้องเรียนหรือว่าเรื่องที่ลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะเป็นฝั่งของ Support เป็นคนดูแล กดปึ้งเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของ ticket เนาะไปใส่เพิ่มเติม แต่ว่าเราสนใจในฝั่งของ Activity ของ Contact ก่อนนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหม ticket นี้ก็จะมี สอง อันและก็จะมีสอง ticket แล้วนี่คือ Overview นะครับผม ต่อไป Activity ตรงกลางตรงนี้นะครับ Activity นี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าเบื้องต้นมันจะมีอยู่ สี่ห้า แท็บ แต่ว่าที่ใช้บ่อยๆก็จะมี หนึ่ง Activity ตรงนี้ก็คือจะเก็บ log Activity ทั้งหมดนะฮะแล้วแต่เราฟิลเตอร์ว่าเราอยากจะให้โชว์อะไรขึ้นมาบ้างนะครับอันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร ต่อไปเรื่องโน้ตนะครับ เราสามารถ take note เข้ามาในระบบได้ เช่น อาจจะโทรหาลูกค้าเสร็จแล้วเราอยากจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมลงไปในโน้ตเนี่ย ก็สามารถใส่เข้ามาในนี้ได้เลย เช่นว่าลูกค้า ขอรายละเอียดเพิ่มเติม อะไรก็ตามแต่อันนี้เราสามารถ take note ในระบบเนาะอาจจะเป็น description หรือว่าเป็นประเภทอะไรแล้วแต่ แต่ว่าเราเป็นแบบพิมพ์ไป เสร็จแล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถใส่ลิงก์ได้นะครับ ใส่รูปได้นะครับ แล้วก็ associate อันนี้ associate คือเชื่อมกันว่าโน้ตเนี่ยจะให้ไปอยู่ในจะให้เชื่อมกับ company ด้วยไหมแต่เชื่อมกับ ticket กับ deal ด้วยไหมนะครับ ถ้าโน้ตนี้มันเฉพาะของ contact อย่างเดียว ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ company ก็เอา company ออกไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือจะใส่เพิ่มก็ได้ แต่แล้วก็กด save note ปึ้งเข้าไป อ่าตรงนี้ก็จะมีโน้ตเพิ่มเติมแล้วนะครับ ว่าโน้ตโดยใครแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็ใส่ตรงนี้นี่คือโน้ตนะครับ Activity ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็สามารถฟิลเตอร์เฉพาะโน้ตอย่างเดียวก็ได้นะครับ มันก็จะมีโน้ตตรงนี้นะครับ Team Activity แต่ความจริงถ้าเกิดอยากจะดูโน้ตอย่างเดียวก็คลิกที่โน้ตนะครับมันก็จะโชว์โน้ตที่สองโน้ตที่สามก็จะใส่โชว์เข้ามาตรงนี้นะครับ อีเมลนะครับสำหรับอยากจะส่ง one to one อีเมลนะครับ สามารถส่งได้ก็คือเรา connect กับตัวอีเมล personal เรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จแล้วก็เลือก one to one อันนี้อันนี้ก็เซตในระบบเบื้องต้นก่อน ถ้าเกิดว่าครั้งแรกในการใช้เนี่ย ระบบจะถามเราเรื่อง subscription นะครับว่าคนที่เราจะส่งอีเมลเนี่ยเขาจะเป็น type ไหน จะเป็น legal basis เป็นแบบไหนนะครับ แต่ก็เลือกเป็นแบบใครเป็นลูกค้าก็เป็น client ใครเป็น prospect lead อยู่ก็เป็น prospect lead แล้วก็อาจจะ send ไปว่า send information ส่งข้อมูลให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็คือกด save ไป ตรงนี้ก็สามารถส่งอีเมลหาลูกค้านี้ได้ สมมติผมลองส่งนะครับ ส่งไป สมมติว่าตั้งชื่อเรื่องเป็นทดสอบผมอันนี้แล้วแต่เราเนาะแล้วว่าเราจะใส่อะไรอ่ะโอเค เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ กด send ตึ้งเข้าไป เดี๋ยวเรื่องอีเมลจะอธิบายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ การสร้างอีเมลนะครับ อีเมลขึ้นมา สังเกตว่าน่าจะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับเมลที่เราเคยใช้ปกติแหละ ก็คือเวลาเราสร้างอีเมลเนี่ย ก็จะมีเรื่องเลือก template template เดี๋ยวเราไปสร้าง เดี๋ยวอันนี้อธิบายทีหลังนะครับ เลือก Document นะครับ อันนี้เราสามารถฝากไฟล์ไว้ในที่ HubSpot ได้ แล้วก็เลือก Document ในการจะส่งข้อมูลให้ลูกค้านะครับ ส่งให้ใคร ส่งได้หลายท่านนะ แต่ก็ Search เป็น Contact ที่อยู่ในระบบ ต้องเป็น Contact ที่อยู่ในระบบ HubSpot นะครับ จากใครก็คือจากจากเราเนี่ยเราล็อกอินเข้ามาก็เป็น account นี้นะครับ ใส่ subject หัวเรื่อง ใส่รายละเอียดเนื้อหาข้างในนะครับ แล้วก็ใส่รูปใส่ลิงก์อะไรได้ปกตินะครับ โอเค จาก ซี ซี จาก บี ซี ซี ก็ได้นะครับโอเค เราก็ส่งไปเหมือนกัน Activity อันนี้ก็จะเป็นอีเมล สมมุติว่าเราส่งไปปุ๊บแล้วเขามีการตอบกลับมาที่เมลเราปุ๊บ ถ้าเรา connect มันก็จะเข้ามาที่ใน log อีเมลตัวนี้นะครับ แล้วลองลองเล่นกันดูนะครับผมอ่ะ call ยังใช้ไม่ได้เพราะอันนี้คือ cloud call cloud call ในที่นี้ก็คือเอ่อโทรผ่าน cloud นะครับ แต่ว่ามันจะเก็บ log call ถ้าเกิดเราเราโทรผ่าน HubSpot Mobile Application เวลาเราโทรผ่านไอ้ตัวนั้นอ่ะ แล้วเวลาที่คุยเสร็จปุ๊บ ระบบจะถามถามเราอ่ะ ให้ save ให้ save call ว่าเป็นแบบไหน เช่น busy ติดต่อได้โน่นนี่นั่น ถ้าเราโทรไปปุ๊บ มันก็จะเก็บเป็น log อยู่ตรงกลางนะครับ ดูตรงนี้ได้ โทรหาคุณธนพล วันที่ ยี่สิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาอ่าแล้วก็จะ take note ต่อไปในระบบก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะเก็บ log call ไว้ แล้วก็เก็บเป็น activity ของ user ท่านนั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะออกเป็น report ว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเอ่อ user ที่ใช้งานระบบ HubSpot เนี่ยโทรหาลูกค้ากี่ท่านเนี่ยเราสามารถออกเป็น report ได้ ดังนั้นแนะนำเบื้องต้นว่าอยากจะให้โทรผ่านตัวมือถือตรงนั้นนะครับ โอเค นี่คือตัว call ต่อไปตัว task นะครับ task ในที่นี้ความหมายของมันก็คืองานที่ที่เราต้องกระทำกับ contact ท่านนี้ เช่น ลูกค้าอาจจะนัดขอส่งเอกสารวันที่ ยี่สิบแปด เราจะต้อง follow งานหรือว่าจะเอาส่งงานนี้ไปให้พี่ที่เขาดูแลในอีกแผนกหนึ่งอะไรเงี้ย เราสามารถสร้าง task ตรงนี้ได้ create task ตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ tab task แล้วก็ create task นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อ task เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับโทรหาลูกค้าด่วนอะไรว่าไป โทรหาลูกค้า อัปเดตข้อมูลลูกค้าหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วก็ตรงนี้ due date ก็คือวันที่ทำ task เช่น ลูกค้าอาจจะแจ้งมาว่า เอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยโทรหาผมนะ เพราะว่าตอนนี้ผมติดประชุมอยู่อะไรก็ว่าไป โอเคได้ แล้วก็เลือก due task ก็เลือกไป today tomorrow นะครับ หรือว่าเลือกเป็น custom date ว่าเดี๋ยววันที่ หนึ่ง มีนาให้โทรหาคุณธนพล แล้วก็อัปเดตรายละเอียดเรื่องใบเสนอราคาอะไรก็ว่าไป แล้วเวลาเซตเวลาได้ด้วยกดเซตเวลาเป็น สิบเอ็ดโมงครึ่งจะให้มี reminder ไหมนะครับ แจ้งเตือน reminder ไหมก่อนชั่วโมงก่อนก็เลือกได้นะครับ Type to do ก็มี สาม ประเภทให้เราเลือกนะครับ priority สำคัญไหม ถ้าสำคัญก็เป็น high ไปนะครับ assign งานที่ดูแลก็คือคนที่ตาม follow task เนี้ยว่าจะเป็นใคร อาจจะเป็นพี่ทีมอื่น หรือว่าอาจจะเป็นเราปกติแล้วเราสร้างคนที่ติดต่อเป็น owner เป็นเราก็น่าจะเป็นเรา แต่สามารถ assign ไปให้ท่านอื่นได้ แต่ต้องเป็น user ในระบบ HubSpot แล้วก็ใส่รายละเอียดว่าไป โทรหาลูกค้า อัปเดตข้อมูลโทรหาลูกค้าอะไรก็ว่าไปนะผมตั้งเป็นตัวอย่างเนาะนะครับเสร็จแล้วก็ associate ก็คือ task นี้เอ่อ associate กับ contact อย่างเดียวไหม หรือว่าต้องไปอยู่ใน deal ด้วย ถ้าเกิดว่างานบางอย่างที่จะต้อง follow ไปใน deal ด้วยก็อาจจะ associate กับ deal ด้วย อันนี้แล้วแต่เรา อาจจะแค่ contact อย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็กด create สร้างขึ้นไปนะครับ ก็จะมีงานขึ้นมานะครับ สมมติพอถึงวันที่หนึ่งปุ๊บ เราโทรหาลูกค้าเรียบร้อย อัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืม complete task คือกดติ๊กข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ ถูกเนี่ยครับ ติ๊กปุ๊บก็จะเป็นสีเขียวแปลว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัว task เนี่ยก็จะเป็น activity ที่สมมุติว่าหัวหน้านะฮะหรือว่าทางทีมอยากจะรู้ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมามี task เท่าไหร่ มีใคร complete task เท่าไหร่อะไรก็สามารถดูตรงนี้เป็น report ได้นะครับค่อนข้างจะวัด performance ได้เหมือนกัน ทั้ง call เป็น activity ทั้ง task ก็สามารถดูได้นะครับ นี่ก็ลองสร้างลองเล่นกันดูนะครับ รวมถึงการ meeting นะครับ เราสามารถสร้างลิงก์ meeting ได้ในกรณีถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำ meeting กับลูกค้าคือเราทำเป็นลิงก์เสร็จต้อง connect กับ Calendar เรียบร้อยนี้เรา connect ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สร้างเป็นลิงก์ meeting นะครับว่าจะส่งไปให้นัดคุยกับคุณโตโต้ขอนัด Zoom นัด meeting กันช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถเลือกเซตตั้ง title ได้อะประชุมลูกค้า แต่คือมันคือของคุณคนนี้นะ ก็คือคุณของคุณธนพลนะครับของคุณนี่คือลูกค้านะครับโอเคเราก็เลือกเวลานะครับ เลือกเดทเลือก time ได้ว่าจะเป็นช่วงไหนวันที่สองเวลาเท่าไหร่นะก็เลือกเลือกได้นะครับ เลือกจากนี้ได้เนี่ยก็จะมีช่วงเวลาขึ้นมาให้นะครับ เลือก location ถ้าเกิดเรา connect กับ Zoom มันก็จะมี Zoom ขึ้นมาให้ หรือว่าเป็น phone call อันนี้แล้วแต่เราเลือกกำหนดนะครับ หรือว่าจะนัดประชุมก็คือต้องไปหาลูกค้าก็ใส่ custom แล้วอาจจะใส่ location ไปนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ attendee description ก็คือผู้เข้าร่วมประชุมเป็นผู้จัดการ อันนี้แล้วแต่เราใส่รายละเอียดเพิ่มเติม เสร็จแล้วก็กด save นี่ครับก็จะมีลิงก์นะครับ พอเราได้ตัวนี้ปุ๊บเราก็จะได้ลิงก์ส่งไปให้ลูกค้านะครับลิงก์ meeting ส่งไปให้ลูกค้า ก็ขึ้นเป็น table ไว้นะครับ แล้วก็นัดประชุมกับลูกค้านะครับผม เดี๋ยวเก็บเป็น record ของเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็น activity ที่เราสามารถดูในระบบได้ว่าเรามีการ meeting กับลูกค้ากี่รายนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอก meeting นี้ก็จะทำได้ทีละท่านทีละท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นของตัว activity นะครับผม นี่ก็จะเป็นหลักตรงกลางนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครสงสัยลองต้องลองต้องลองทำดูเนาะต้องลองทำลองเซตดูลองเล่นดูนะครับ ลองใช้งานดู ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยยังไงก็สามารถถามมาในในกลุ่มหรือถามมาที่ Ourgreenfish ได้นะครับผมก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ